ปกติฉีดพ่นปุ๋ยใส่ลำต้นนี่บ่มีผลอีหยังเลยพี่น้อง ใส่น้ำก่อนนะครับพี่น้องก่อนปรุงปุ๋ยปรุงยาใส่น้ำก่อนจะเครื่องถังก็ได้พี่น้องน้ำหมักขี้หมูครับพี่น้องสองลิตรเนาะ หรือสองขวดครับเนาะพี่น้อง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับตัวนี้ซอยเร่งการเจริญเติบโตจากการเจริญเติบโตปกติสามเท่าเนาะพี่น้องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเร่งความเขียวเร่งคลอโรฟิลเนาะพี่น้องเนาะเร่งต้นเร่งใบพี่น้องตัวนี้ถ้าขี้หมูนี่สิได้ทั้งสามส่วนเลยครับทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมเนาะพี่น้องเนาะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสองกระป๋องครึ่งครับเนาะเอาเคมีลงไปน้ำพี่น้องปุ๋ยเกรด สูตรยี่ห้าห้าห้าเนาะพี่น้อง ร้อยห้าสิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรครับแต่ผมใส่แค่ประมาณเจ็ดสิบกรัมพี่น้องหนึ่งช้อนพูนๆเลย เนาะ ฟอสฟอรัสเราจะบ่เน้นพี่น้องเพราะว่าธาตุฟอสฟอรัสมันจะ รีไซเคิลตัวเองได้เนาะพี่น้องเอาหนักตัวหนากับตัวท้ายครับเนาะศูนย์ศูนย์ หกศูนย์ครับพี่น้องปกติตัวนี้ใส่สองช้อนพูนแต่ผมใส่ หนึ่งช้อนพูนครับพี่น้อง นี่ครับ เรามีอย่างหนึ่งเป็นสิ่งที่ พืชขาดบ่ได้พี่น้องเนาะ เป็นขี้เลดยี่ห้อนิกสเปรย์ครับเนาะพี่น้องจะมีถาดอาหารเสริมและถาดอาหารรองต่างๆอันนี้ซ่อนตวงเนาะพี่น้องเบิ่งขนาดของเขาเนาะเอาซ่อน เอาซ่อนอันนั้นมาตวงก็ได้พี่น้องซ่อนอันเด็กน้อยกินยาพี่น้องตัวนี้คือตัวสำคัญเลยครับคันเราใส่แค่ไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมกะพืชก็ยังขาดจุลธาตุคือเก่าเนาะพี่น้องคือพืชทุกชนิดต้องการธาตุอาหารต่างๆทั้งเบิดสิบเจ็ดธาตุเนาะพี่น้องเนาะกะอันนี้ก็บ่ครบดอกครับกะแค่เป็นธาตุอาหารเสริมหลักๆของเขาเนาะพี่น้องบ่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนิกสเปรย์เด้อพี่น้องไปร้านค้าการเกษตรนี่บอกว่าขี้เลดพี่น้องให้พี่น้องถามหาขี้เลด เนาะฉีดบักพริกบักเขือนี่หน่วยเท่ากำปั้นนี่แหละพี่น้องปกติฉีดปุ๋ยใส่ลำต้นบ่มีผลอีหยังเลยพี่น้องแต่ที่นี่แต่ที่นี่มองนี่มันเป็นแผลเนาะพี่น้องเนาะก็คือฉีดบำรุงดูแลรักษาเขาเนาะเขาทายาเขาก็ทาใส่หน้ายางเลยพี่น้องหรือว่าดูดซึมเขาก็เฮ็ดให้มันเป็นแผลแล้วเขาก็จังหยอดดูดซึมลงไปต้นไม้มันจังตายเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือขอเปรียบเทียบว่าเป็นหยังผมคือฉีดปุ๋ยใส่หน้ายางครับเนาะนี่ครับพี่น้องผ่านไปสิบมื้อหลังจากที่เราฉีดปุ๋ยหน้ายางไปเนาะ เบิ่งครับ การสร้างเนื้อเยื่อของนาก็สิเต็มเร็วพี่น้องเบิ่งความขี้ไหลเนาะ นี่เบิ่งครับ ต้นยางพันหลังจากพันไปสิบมื้อที่เราฉีดปุ๋ย